สวัสดีครับมาพบกับเกษตรทอต่อเนาะเกษตรทอต่อกะอยู่บ้านนายางกักตำบลนายางกักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับ มีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้กะสิมาเก็บภาพบรรยากาศของนายางกักให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะครับ หรือว่า เอฟ ซี ทั้งบ้านนี่ก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปนะเด้อครับผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของเกษตรทอต่อหรือว่าเป็นคน บ้านนายางกักเนาะครับหรือว่าอยู่ในตำบลนายางกักกะฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปแน่แล้วก็ทักทายกันเข้ามาได้เนาะครับว่าหมู่เจ้าอยู่บ้านใดเนาะครับ สำหรับ ครั้งนี้นะครับผมมีโอกาสเดินทางกลับจากกรุงเทพนะครับแล้วก็ใช้เส้นทางผ่านเส้นทางนี้กลับหนองบัวระเวเป็นประจำนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสเก็บภาพบรรยากาศของตลาดนายางกักมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ขาที่ผมไปเมื่อนั้น ผมเดินทางไปกรุงเทพนะครับ วันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะ ตอนเช้าดินยังแห้งๆแบบนี้แหละพี่น้องพอสวยๆมาเห็นแต่เพิ่น ลงเฟซเนาะครับว่าน้ำท่วมนายางกักว่าซั่นฝนตกแห้งว่าซั่นช่วงสี่โมงเช้าห้าโมงเช้าเนาะ บัดนี้ อันนี้คือขากลับผมเดินทางกลับมื้อวันจันทร์เนาะครับวันจันทร์ที่ผ่านมากับเบิ่งบรรยากาศกะ ท้องฟ้าสดใสดีครับสำหรับมื้อนี้อากาศกะทรงร้อนๆแน่ครับทรงร้อนๆแน่ ก็เก็บภาพบรรยากาศของบ้านนายางกักมาฝากพี่ฝากน้องครับ ตลาดเพิ่นใหญ่ครับใหญ่ ยาวไปตามถนนสี่เลนเลยพี่น้องสำหรับนายางกักเนี่ย ของขายหลายๆครับ บ่ว่าที่เป็นของใช้ของสอยนะครับปุ๋ยยามีเบิดครบวงจรครับอยู่เนี่ย นี่บรรยากาศก็ดีครับ เพราะว่าช่วงนี้เข้า หน้าฝนแน่แล้วนะครับวันนี้ภูเขาเอียงก็เริ่มเขียวแล้วเนี่ยครับยังมีร่องรอยน้ำขังอยู่นิดหน่อยครับ นี่เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ถนนหนทางเพิ่นก็ งามครับของบ้านนายางกักเนี่ยเพิ่นเฮ็ดใหม่ เพิ่นเฮ็ดใหม่นะครับมีเกาะกลางพร้อมสมัยก่อนบ่มีเกาะกลางเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งครับ ก็เลยต้อง มาเฮ็ดเกาะกลางเพิ่มเนาะ สมัยก่อนนี่จะเป็นทางตีเส้นธรรมดาเนาะครับบ่มีเกาะกลางครับสำหรับเส้นทางนายางกักนะครับ ครับก็เกิดอุบัติเหตุบ่อย นะครับก็เลยมาปรับปรุงเป็นเกาะกลางเนาะครับให้พี่น้องได้เที่ยวได้สะดวกสบายและปลอดภัยขึ้นกว่าเก่าเนาะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับ เวลาผ่านบ้านนี้ผมอดบ่ได้ครับเพราะว่าวิวมันสวยครับบ้านนายางกักเนี่ยผมก็เลย ได้ถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับ สำหรับคลิปต่อไปที่ไปบ้านใดแน่ผ่านเส้นทางใดแน่เดี๋ยวจะลงคลิปเป็นประจำประจำให้เบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนครับขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตามชมคลิปจนจบเนาะ ขอบคุณครับ
หนองบัวระเวยังมีแหล่งท่องเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวทุ่งบัวสวรรค์